วันนี้พบไลฟ์สดของนั้น Gsuperbike นะครับวันนี้เราก็ พาชมเจ้า Kawasaki Z300 นะครับ โอเคร้านเรานะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับรับปิดไฟแนนซ์ ให้ลูกค้าถึงที่เลยนะครับแล้วก็รับรถถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้ามีรถรุ่นไหนนะครับส่งรูป รถรูปเล่มทะเบียนรูปสำเนาเล่มนะครับ ทางที่มีเล่มแล้วก็ยังติดที่ไฟแนนซ์นะครับผมรับซื้อหมดนะครับโอเคก็ วันนี้นะครับจะพาชมเจ้า Z นะครับ300เท่ๆอีกคันหนึ่งนะครับเพราะว่าคันนี้ทำลายสติกเกอร์นะครับของแต่งนะครับก็ น้อยคันนะครับที่จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนใครเท่ไปอีกแบบนะครับโอเคก็เดี๋ยว service ไปหลายอย่างมากคันนี้เริ่มมาที่ยางหน้าเนี่ยนะครับตัวนี้ Attila 110 70 17 ยางปีใหม่นะครับก็ดอกเหลือเต็มนะครับไม่ใช่เหลือเต็มคือยางใหม่นั่นแหละพูดง่ายๆเนาะโอเค แล้วก็ปั๊มสวยนะครับจานสวยไม่มีตกร่องนะครับล้อสีทองไม่มีตำหนินะครับสวยดีนะครับมีตำหนิพวก สีดำขี้ดินเกาะบ้างนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองแต่สีไม่ถลอก นะครับบางโคนสีดำด้านเดิมโรงงานนะครับแปะสติกเกอร์ลายแต่งนะครับแบบนี้นะฮะไฟหน้าสวยเดิมดีนะครับมีรอย ขูดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ การหม้อน้ำสแตนเลสมาพร้อม หม้อน้ำที่รังผึ้งไม่ล้มนะครับแต่มีขี้ดินนิดหน่อยนะครับก็ซีเรียสจะจัดการให้ได้นะครับ คันนี้ยังไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่เนาะก็ชิวหน้าเป็นชิวแต่งนะครับน็อตเลส4ตัวใส่ไปให้แล้วไฟเลี้ยวแต่ง LED นะครับ นะครับ ด้านบนมาก็จะเป็นกระจกปลายแฮนด์ทรง CRG มือเบรกซ้ายขวานะครับจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ของเก่าไม่สวยนะครับ แล้วก็ เรือนไมล์นะครับเลขไมล์แท้รับประกัน เลขไมล์แท้ 21,600 โลนะครับ วัดรอบเป็นอนาล็อกนะครับความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับปรับ trip A trip B ได้นะครับทิป1ทิป2นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เตือนเรื่องน้ำมันเครื่อง ความร้อนแล้วก็ ABS นะครับมีเวลาบอกมีเกณฑ์น้ำมันบอกนะครับชัดเจน เกียร์ไม่มีนะครับตัวนี้โอเคก็ แผงเข้าบนแผงเข้าล่างสวย stopper สวยนะครับปั๊มสวย นะครับไม่มีตำหนิใดๆถังสีเดิมโรงงานแท้นะครับมีตำหนิตรงนี้นิดนึง หนึ่งที่สองที่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกคราบ ของกันลายถังนะครับอย่างเงี้ยนะเขาแปะมาอย่างเงี้ย แล้วลอกออกเนี่ยกาวมันติด ลองใช้น้ำยาเช็ดละไม่ออกนะครับตำหนิตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็ รอยสีกระเทาะตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนอกนั้นถังสวยไม่มีบุบนะครับสติ๊กเกอร์ลายแต่งนะครับ SXR อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เท่ดีนะฮะแล้วก็ เป็น ลายที่แบบว่า น้อยคนน้อยคันนะครับที่จะแปะลายแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายเดิม แข้งซ้ายขวาเนี่ยสวยหมดเลยนะครับโครงสร้างของเครื่องยนต์เดิมดีสวยเดิม สีเดิมนะครับเลข เครื่องเดิมเลขตัวถังเดิมแล้วก็ชัสซีโครงต่างๆเนี่ย สีเดิมโรงงานแท้นะครับแล้วก็ไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้รถหายใดๆนะครับหน้า18ใสๆนะครับรถมือเดียว นะครับ เอ้ยคันนี้รถน่าจะ2มือที่2นะครับ คันนี้น่าจะมือที่2ใช่ ท่อแต่ง Akrapovic คาร์บอนแท้นะครับตัวนี้ก็จับไม่ร้อนเวลาขับไกลๆนะครับ เพราะว่าปิดคาร์บอนนะฮะแล้วก็เบิกใหม่ เกียร์ มีตำหนิเรื่องของสีที่ลอกนะครับนิดหน่อยก็ตามร่องรอยการใช้งานปกติทั่วไปยางหลังเบิกให้ใหม่นะครับ150 60 17 แอสพิล่านะครับปียาง 2021 สัปดาห์ที่ 15 ก็ยางใหม่ กิ๊บๆนะครับหน้าหลังเบิกใหม่ได้เลยให้เลยนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกหลังเหลือเยอะนะครับจานหลังไม่ตกร่องนะครับสวิงอาร์มด้านหลังสวยงามสวยเดิมดีนะครับสีเดิมนะครับ น็อตเดิมหมดนะครับไฟท้ายแต่งนะครับ เนาะบวกไฟเลี้ยวไปให้ด้วยนะครับแต่จริงๆไฟท้ายตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวในตัวอยู่แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้แต่มันมองไม่ค่อยเห็น ก็เลยตัดมาเป็น ต่อกับไฟเลี้ยว LED ที่เราให้ไปพร้อมกับท้ายสั้น 7 Speed ตัวนี้นะครับ ของใหม่นะครับตัวนี้เบิกมาให้ใหม่ก็คือจัดเต็มให้เลยนะฮะทั้งโซ่ก็เบิกใหม่นะครับสเตอร์ก็เบิกใหม่นะครับจัดเต็มให้เลยเป็น O-ring 520นะครับสเตอร์พระอาทิตย์นะครับ เรียบร้อยละสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับแล้วก็สีเดิมล้อเนี่ยก็สีสวยนะครับข้างหลังก็ไม่มีถลอกอะไร ลองขนแมวนิดหน่อยนะครับ แข้งด้านซ้ายสวยเดิมดีนะครับ ท่อต่างๆก็สวยเดิมผมชอบสติ๊กเกอร์คันนี้มากเลยมันดูเหมือนทีมแข่งนะครับของคาวาซากิโอเคเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงคันนี้ กุญแจนะครับ2ดอกมีให้เลยนะครับครบนะครับ อันนี้เดี๋ยวแถมไม่ให้ ก็แปะทับรอยตำหนิที่ผมบอกอะเนาะ มันจะได้ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวค่อยแปะนะครับ โอเคก็ฟังเสียงเครื่องนิดนึง สตาร์ททีเดียวติดแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ ท่อ ไม่ลั่นมากนะครับ ก็เดินคอประมาณนิ้วครึ่งออกมา2นิ้วแล้วก็ปลายก็2นิ้วนะครับปลายเนี่ยมันมีจุกลดเสียงอยู่ถ้าอยากให้เงียบตรงนี้ทำได้ให้มันเงียบได้ใส่แคทไปนะครับ โอเค ไม่ได้ฟัง ประมาณนี้รอบเครื่องจัดดีนะครับรอบไม่ตกน้ำมันเครื่องถ่ายไว้ใหม่เป็นสังเคราะห์แท้ 100% นะครับน้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยคือรถพร้อมใช้คือผมชอบขายรถที่มันพร้อมใช้งานแล้วก็ service ให้ลูกค้าแบบ คือสบายใจแล้วผมก็กล้าการันตีรถด้วยว่าผมรับประกันเครื่องระบบไฟให้1เดือนเนี่ยรถมันต้องไม่เป็นอะไร แปลว่าถ้าผมรับประกันเครื่อง1เดือนเนี่ยให้ลูกค้าแล้วรถไม่เป็นไรผมก็ต้องไป service ต้องไปซ่อมให้ลูกค้าอีกผมชอบขายรถที่มันพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับยางหน้าใหม่ผ้าเบรกใหม่โซ่ใหม่สเตอร์ใหม่ยางหลังใหม่น้ำมันเครื่องใหม่ไส้กรองน้ำมันเครื่องใหม่ ครับประมาณนี้ก็พร้อมใช้งานชอบขายรถสวยๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ เสนอราคาอยู่ที่ 70,000 กว่าบาทนะครับ 75,000 บาทเงินสดลดได้นิดเดียวนะครับบางมากคันนี้แล้วก็ฟรีค่าโอนภาษีพรบฟรีค่าส่งรถฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับออกรถอยู่ที่ 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนลูกค้าจะใช้เงินผ่อนอยู่ที่ 2,699 นะครับ2699 เลขสวยๆนะครับโอเคงวดบางๆแบบนี้นะครับผ่อนเวฟ125ยังแพงกว่านี้เลยนะฮะแต่คันนี้ผ่อน4ปีนะครับผ่อนจบก็รถเป็นของลูกค้าเล่มเป็นของลูกค้าเรียบร้อยนะครับถูกต้อง รถของเราเนี่ยก็คือลูกค้าดูวิดีโอแล้วถูกใจลูกค้าไม่ต้องมาที่ ร้านผมที่อุทัยก็ได้ลูกค้าถูกใจเชื่อมั่นในร้านรับประกันเลขไมล์แท้รับประกันเครื่องยนต์นะครับรับประกันไม่ชนหนักนะครับไม่กอไม้ใดๆนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยเห็นสภาพรถแบบนี้สวยๆก็ตัวจริงก็สวยอย่างในรูปนะครับอย่างในวิดีโอนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมจะบอกก็คือลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่ร้าน ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดลพบุรีโทรมาเลยอยู่สมุทรปราการ ลพบุรีสระบุรีได้หมดครับจัดได้ทั่วประเทศเชียงใหม่ผมไปหมดนะครับก็ มีทีมงาน ของเรื่องเช็คเกอร์ไฟแนนซ์นะครับการตลาดวิ่งไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเซ็นปุ๊บ 2-3 วัน ครับรู้ผล ขอตรวจรถอีกประมาณไม่เกิน7วันนะครับส่งรถได้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จขั้นตอนก็อยู่ประมาณ15วันในการสักเซ็นนะครับแต่ลูกค้ามาที่ร้าน 2-3 วัน หรือว่าช้า late สุดประมาณ5วันรับรถได้เลยนะครับไม่เกินนี้โอเคตอนนี้ก็ เรื่องของขนส่งนะครับในกรุงเทพมีปัญหาโอนไม่ได้นะครับต่างจังหวัดตอนนี้ยังโอนได้อยู่ผมไม่รู้นะว่ามันจะโอนได้ต่อไปหรือเปล่านะครับ กรุงเทพเดือนหน้าปีอีกเดือนหนึ่งนะครับไม่ใช่เดือนหน้าเดือนนี้แหละต้นเดือนเนาะก็ปีอีกเดือนหนึ่งนะครับอุทัยยังเปิดอยู่นะครับต่างจังหวัดในหลังๆยังที่ไม่เป็นพื้นที่สีแดงยังเปิดอยู่นะครับทุกอย่างก็ยังเป็นปกตินะครับก็โอเค วันนี้ขอ ฝากเจ้า Z300 คันนี้ไปด้วยนะครับคิดว่าอยู่ไม่นานเพราะว่าออกรถถูกผ่อนถูกสบายๆนะครับถ้าใครถูกใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมยินดีที่จะบริการ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ